การหาอนุพันธ์ฟังก์ชัน สอง ชั้น แบบนี้ทำอย่างไรมาดูกันนะครับโอ้โหนะฮะมาดูอันนี้มันเป็นการหาอนุพันธ์ก็คือการ diff มาแหละนะฮะ ข้างนอกนะฮะข้างนอกสุดนะฮะข้างนอกสุดมันเป็นการยกกำลัง เราจะต้องนึกถึงสูตรนี้นะครับของอนุพันธ์ก็คือ diff u ยกกำลัง n du นะฮะ dx นะครับก็จะหาจากอะไรครับเอา n ไปข้างหน้านะครับ u ยกกำลังอะไรฮะ n ก็ต้องลบไปหนึ่งแล้วก็อย่าลืม diff ซ้ำด้วยนะ อย่าลืมทำว่าอันนี้คือ diff ซ้ำนะครับ diff ซ้ำด้วยนะครับ diff ไส้มันอ่ะเริ่มต้นตรงนี้ครับ h h prime x นะ diff h เทียบกับ x นะนะฮะก็ใช้ u กำลัง n ใช่เอากำลังมาไว้ข้างหน้ากลายเป็นอะไรครับเจ็ดนะฮะ u ก็คือ สาม เอ็กซ์ ลบสองส่วนด้วย สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังอะไรครับจากเจ็ดเหลือหกนะฮะลบไปหนึ่งนะครับอย่าลืม diff อะไร diff ซ้ำ diff ไส้มันนะฮะ diff ไส้มันก็คือ diff สาม เอ็กซ์ ลบสองส่วนด้วย สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่งไปอ๋อต่อไปครับขั้นตอนของการ diff ผลหารนะฮะตอนนี้ diff ผลหารนะครับอันนี้คือ u นี่คือ v ใช่ไหมฮะอ่าบนและล่างนะอ่าบนกับล่างอ่าบนกับล่างอ่ะสูตรว่าไงครับ diff ผลหารมีสูตรว่าเออล่าง diff บน ลบบน diff ล่างหารด้วยล่างกำลังสองนะครับนี่คือ diff ผลหารนะครับอ่ะเดี๋ยวมาจัดการเลยครับตัวนี้ก็ลอกมาครับ h prime x ลอกมาเลยไม่มีอะไรเจ็ดทั้งหมดยกกำลังหกนะ สาม เอ็กซ์ บวกลบสองนะครับหารด้วยอะไรฮะ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่งไปยกกำลังหกอ่า diff ผลหารนะครับล่าง diff บนเอาล่างมาก่อนนะฮะล่างคือใคร สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่งนะครับ diff ข้างบน diff ข้างบนได้อะไร diff ข้างบน diff สาม เอ็กซ์ ได้สามอ่า diff สองเป็นศูนย์ข้างที่นะครับเป็นศูนย์ปลายนะครับลบล่าง diff บนลบบนบนก็คือ สาม เอ็กซ์ ลบกับสองนะครับอ่าล่าง diff บนลบบน diff ล่าง diff ล่าง diff สอง เอ็กซ์ ได้สองไป diff หนึ่งเป็นข้างที่ศูนย์ไปนะครับหารด้วยล่างกำลังสองก็คือ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองนั่นเองนะครับ จากนั้นเราก็กระจายครับกระจายกระจายฟังก์ชันเข้าไปกระจายตัวเลขเข้าไปนะครับตัวแรกก็ได้นะครับ สอง เอ็กซ์ คูณกับสามได้ หก เอ็กซ์ เอ่อสอง สามคูณหนึ่งได้สามไปนะครับลบกับเอาสองคูณกับสามก็ได้เป็นอะไรครับได้ลบ หก เอ็กซ์ ลบคูณลบเป็นบวกนะฮะสองคูณสองก็เลยกลายเป็นบวกสี่ไปโอเคนะครับจบนะฮะตรงนี้นะฮะหารด้วย สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองโอเคนะรวบนะนิดนึงอันนี้ก็สอง หก เอ็กซ์ ลบ หก ไปศูนย์นะครับอันนี้เหลืออะไรสามบวกกับสี่ใช่ไหมสามบวกสี่เป็นเจ็ดนะฮะได้เท่าไหร่ครับตรงนี้เป็นเจ็ดนะกำลังหกอันนี้ก็มีเจ็ดหารด้วย สอง เอ็กซ์ บวกกับหนึ่งยกหมดยกกำลังสองนะครับอันนี้ สาม เอ็กซ์ ลบสองกำลังหกหารด้วย สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่งกำลังหกไป รวบนะฮะที่หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้านะครับ คูณกับ สาม x ลบหกลบสองกำลังหกอ่าแล้วก็ สอง x บวกหนึ่งอันนี้กำลังหกใช่ไหมเจอกับกำลังสองก็เลยกลายเป็นกำลังแปดนั่นเองนะครับนั้นอันนี้คือคำตอบนะครับของการ diff ฟังก์ชัน hx สองชั้น โอเค